มันเสียได้อยู่แล้วผมมาเสียได้นะผมผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเสียได้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าแบบ ผมแต่ใจผมอะผมอยากกลับไปแบบที่เดิมไวๆอะพี่ เรื่องธนาคารอะ
เลยก็ได้น้อง
เอ่อคือเข้าเข้าเรื่องเลยนะพี่คือมีเอาเอาอันนี้ก่อนนะใครที่ยังไม่ส่งเงินแก๊งอะผมอยากให้รีบเคลียร์นะพี่อยากให้รีบเคลียร์เงินแก๊งเพราะว่าเดือนเนี้ยผมตั้งใจว่า เอ่อแก๊งเราอ่ะมันเปื่อยกันใช่ไหมพี่แบบมันทุกคนเข้ามาก็แบบฟาร์มแค่ของตัวเองอะผมว่ารู้สึกว่าแก๊งเราแบบ ไม่มีอะไรที่แบบ ทำร่วมกันเลยอะอ่ะมันอาจจะมีอาจจะเป็นแค่งานแก๊งใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่พี่ก๊อต อาจจะมีแค่งานแก๊ง
อ่าถูก
เออใช่
ที่เราทำกัน ผมเลยอยากเอ่ออยากจะให้แก๊งเราอ่ะ คือตอนผมอะระหว่างที่ผมนั่งคิดอะผมอะไปเสนอกับนายกมาให้เอาธนาคารกลับมา แล้วธนาคารมันก็กลับมาแล้วพี่ผมอยากผมอยากทำภาคบ่ายพี่ภาคบ่ายที่จะทำกันก็คือเป็นภาคบ่ายที่เล่นธนาคาร แล้วก็เล่นร้านไปด้วย นะพี่เข้าใจไหม ธนาคารแล้วก็เล่นร้านไปด้วยเพราะผมรู้สึกว่าถ้าแก๊งเราอ่ะไม่ไม่ได้ทำอะไรที่มาร่วมกันเลยผมรู้สึกว่ามันก็จะเป็นแบบลูปเนี้ยเราไม่ได้มาเจอกันเลยเพราะว่ามีหน้าที่ก็มาเจอกันแค่ไอดอปกับตีแค่นั้นเองเราไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ใจ
ฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราอยากกลับขึ้นกลับไปที่เดิมไวๆอ่ะ เราก็ต้องเราก็ต้องแบบเหนื่อยหน่อยอ่ะพี่ไม่ใช่เหนื่อยหน่อยอ่ะเหนื่อยเยอะเลย เหนื่อยเยอะเลย แต่ก็ต้องช่วยๆกันนะพี่ เราผมมองว่าการเสียของอะมันเสียได้พี่มันเสียได้อยู่แล้วผมมาเสียได้นะผมผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเสียได้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าแบบ ผมแต่ใจผมอะผมอยากกลับไปแบบที่เดิมไวๆอะพี่ เรื่องธนาคารอะผมเอ่อผมตั้งไว้เป็นแบบนี้ใครที่มาเล่นธนาคารนะพี่ เอ่อผมจะไม่เก็บเงินแก๊งที่มาเล่นกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะไม่ต้องเก็บเงินแก๊งเลยจากเงินแก๊งที่เราส่งกันวันละแสนอะผมไม่เก็บ ไม่เก็บเงินแก๊งเลยพี่วันละแสนอะส่วนใครที่มีธุระจริงๆที่ไม่ได้มา ก็ส่งเงินแก๊งตามปกติ ใช่ผมจะให้ยึดหลักเป็นเป็นหลักเดียวกัน นะครับพี่เรื่องการส่งเงินแก๊งส่วนใครที่มาเล่นธนาคารช่วยกัน เราก็จะได้เงินเข้ามาในแก๊งด้วยเล่นด้วยกันด้วยเราจะได้มีคนที่มาภาคบ่ายอะพี่ ที่อยู่กันภาคบ่ายจะได้มีอะไรทำกันด้วยไม่ใช่แบบเข้ามาเงาเงาเปื่อยฟาร์มกันของตัวเองแบบเหมือนทุกวันที่เราทำกันอะผมไม่อยากให้ภาพเป็นแบบนี้พี่ แต่ผมเข้าใจนะว่าเราอยู่ในช่วงที่หลายๆคนรีตัวแต่ผมมองว่าเราก็ต้องต้องก้าวก้าวก้าวขาได้แล้วพี่แบบไม่ไม่ไม่อยากแบบ ไม่อยากช้าอะพี่ ใช่ผมเลยอยากให้ให้พวกเราแบบ ช่วยกันเรื่องเนี้ยเรื่องที่มาช่วยกันเล่นธนาคารมันรวยจริงนะผมมองว่ามันรวย ใช่มองว่ามันรวยแล้วก็ เออมีใครมีใครสงสัยอะไรไหมพี่แบบมีใครจะค้านอะไรกับผมไหมเรื่องแบบเรื่องนี้ ใครมีอะไรค้านยกแบบถามผมได้เลยนะ
ใครมีความคิดเห็นว่าแบบไอ้ไม่มันเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ว่าไม่ส่งเงินแก๊ง อ่าไอ้ที่ว่าไม่ส่งเงินแก๊งหรือไง
ไม่ไม่ไม่มัน เข้า concept เดียวต่อให้คืออันเนี้ยมันแค่ไอเธอร์มันบอกเฉยๆว่ามันจะมาเล่นช่วงกลางวันใครไม่มาก็เรื่องของมึงแต่สุดท้ายแล้ว
ใช่ช่วงกลางวัน
อ่า
มึงก็จ่ายแสนหนึ่งอยู่ดี
ใช่จ่ายแสนหนึ่งอยู่ดี
ใช่
แต่ส่วนคนที่มา
มันคือเรื่องปกติไง
ไม่ต้องส่ง
สิ่งที่มึงจะได้ก็คือหนึ่ง ของของมึงไม่ต้องออกเอง
มีของ support
เงินแก๊งไม่ต้องส่ง นั่นคือสิ่งที่มึงจะได้
มีของ support ในการเล่นให้ส่วนหนึ่งอ่ะคือ point หลักๆอ่ะที่ที่ที่อยู่นะที่อาเธอร์คุยกับพี่สมเรื่องนี้คือ เราเราอยู่ในจุดที่แบบเราต้องเริ่มเอาทุกอย่างกลับมาเป็นของเราได้แล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะจะเปื่อยเป็นแบบนี้ทุกวันละเราจะต้องทวงทุกอย่างที่เคยเป็นของเรากลับมาให้ให้เป็นเหมือนเดิมอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบทรัพยากรคุมของต่างๆด้วยนั่นคือ ทุกวันนี้มันมีแต่คนมองโบเราทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน ว่าแบบใครก็ไม่ได้มองธนาคารก็แค่ก็แค่แก๊งแก๊งหนึ่งแล้ว แต่หลังจากนี้คืออยากให้ทุกคนมองพอยว่าแบบเราจะเริ่มทวงทุกอย่างกลับมาเป็นของเราได้แล้วอะ
เรื่องเรื่องคนมองโบอะพี่ผมไม่ได้แคร์หรือว่าอะไรเลยผมแค่อยากให้เรากลับไปอยู่จุดเดิมไวๆสิ่งแบบที่ที่เราแบบ ที่เราแบบ ที่เราเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนมันมาอยากให้ผมแค่อยากให้เรากลับไปอยู่จุดเดิมแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าเรากลับไปอยู่จุดเดิมแล้วภาพภาพที่แบบคนอื่นมันมองเรามันก็ไม่น่ามองอย่างนั้นแล้วอะพี่เข้าใจไหมทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปพี่ ใช่
ถ้าถ้า
แล้วก็ผมอยากจะบอกว่าใครที่มาช่วยเล่นธนาคารนะครับพี่ผมอะเอาเหรียญทองอะไปแลกเป็นกล่อง supply box หมดแล้วใครที่มาเล่นอะผมมีของให้ อันนี้สิ่งสิ่งตรงนี้ที่มันเสียผมเสียได้อยู่แล้วเพราะว่าผมอยากแค่อยากสร้างวินัยให้กับพวกคนที่มาคนที่มาช่วยอะพี่เข้าใจไหมเราแค่อยากสร้างวินัยกันแบบให้มากันตลอดเฉยๆพี่ผมมองว่าถ้าเรายังไงถ้าเรามาเยอะยังไงมันก็ไม่มีใครสู้ได้พี่จริงปะล่ะถูกไหม
ถูก
ผมมองว่า เราผมแค่ไม่อยากให้เราเกี่ยงกันว่าเอ้ยแบบมึงมานะกูไม่มาอะไรเงี้ยกูไม่อยากเอ้ยกูชิลนะกูไม่มาดีกว่า วันนี้กูไม่มาดีกว่าอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้เราเกี่ยงกันอะเพราะว่าถ้าอยากให้แก๊งมันไปต่อได้จริงๆอะเราก็ต้องไปกันทุกคนพี่ไม่อยากให้ใครเกี่ยงกันอะ แล้วก็เอ่อเรื่องงานแก๊งวันพฤหัส ใช่ไหมพี่เราทำงานแก๊งกันวันพฤหัส งานแก๊งก็คือ
ใช่ใช่ใช่
เอาปูนจกปูนกันคนละร้อยถุง ผมมองว่ามันตอนแรกอะผมผมจะลดแต่มาร์ตินบอกว่ามันมันไอ้นี่มันไอ้นี่จริงๆมันจะเป็นจริงๆมันไม่พอจริงๆ ใช่มันไม่พอจริงๆผมก็เลยเออโอเคร้อยถุงก็ได้วันพฤหัสช่วยกันทำงานแก๊งแล้วก็จกปูนผมว่ามันไม่น่ายากสำหรับทุกคนหรอกพี่เรื่องปูนอะ
แต่ว่าปูนเนี่ยส่งได้ตลอดนะหมายถึงว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยมาส่งได้ตลอดถ้าสมมติว่า คนไม่อยากแบบไปแบบงมกับวันพฤหัสวันเดียวอะนะ
แล้วก็
คือมันจะเป็น
อาทิตย์ละร้อยไว้ง่าย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะเป็นแค่สองอาทิตย์เพื่อนสองอาทิตย์กลางเดือน
ใช่อันนี้คือลด
เพราะว่าต้นเดือนกับสิ้นเดือนเราจะหยุดอยู่แล้ว มันจะมีแค่สองครั้งต่อเดือนเท่านั้นเอง
เดือนละสองร้อยลูก
ถูกต้องเดือนแค่สองร้อยลูกเท่านั้นเอง
แล้วก็วันศุกร์อะครับพี่วันศุกร์เราจะเล่นเอ่อเราจะเล่นเอ่อเล่นวอลบ้าน เราจะไปเล่นวอลบ้านกันถึงสามทุ่มแล้วพอสามทุ่มเสร็จแล้วก็มาขายยาเนี่ยผมอยากให้เราวินัยแค่เนี้ยให้ช่วยกันทำเรื่องแค่เนี้ยที่ผมบอกเนี่ย
ไม่ไม่
ให้เราช่วยช่วยกันพี่
ต้องเข้าวอด้วยนะ
ให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะมีเพื่อนเราโดนปล้นนะ
เดี๋ยวผมบอก
อยากอยากให้อยากให้อยากให้เขาวอลตลอดเวลานะ
ใช่
ย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องวอลบ้านนะคือวอลบ้านอ่ะมันเป็นพอยที่สำคัญมากๆกับเราในตอนนี้นะเพราะฉะนั้นวันศุกร์อ่ะคือมันไม่ใช่วันหยุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นขอให้พยายามเข้ามากันหน่อยวอลบ้านมันจะเริ่มประมาณแค่ประมาณสองทุ่มป่ะ
ไม่ใช่พยายามต้องเข้ามา
มัน ประมาณทุ่มทุ่มครึ่งอ่ะทุ่มหนึ่งทุ่มทุ่มหนึ่งคือต้องมาเตรียมตัว
วอบ้านต้องเข้ามา
แล้วก็
ละ มันอาจจะไปเล่นที่เซิร์ฟวอลบ้านแหละเพราะฉะนั้นก็มันไม่มีคิวอยู่แล้ว
อยากอยากให้เราทำกันเป็นนิสัยนะพี่ทุกครั้งที่เราเข้ามาในเมืองอ่ะขอขึ้นรถแล้วเข้าวอลไปเลยพี่เลขวอลก็คือเลขเดิมเลยของเราอยากให้ทำเป็นนิสัยนะพี่แบบอะไรที่เราทำให้มันเป็นวินัยสำหรับเราอ่ะพี่ แค่เรามีวินัยทุกอย่างมันก็จบแล้วพี่ แล้วก็ อยากให้มาเล่นธนาคารกันเยอะๆผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะมันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหมแต่ผมมองว่าถ้าเราแบบช่วยกันจริงๆอ่ะมันทำได้อยู่แล้วเว้ยพี่ มันทำได้อยู่แล้ว
สรุปก็คือใครมาเล่นธนาคารช่วงภาคบ่ายไม่ต้องส่งเงินแก๊งรายวันส่วนใครที่
เรื่องง่ายๆพี่ ไม่ต้องส่งเงินแก๊ง
อีกสักครู่
ไม่สะดวกมาหรือไม่มาจริงๆก็เหมือนปกติก็คือส่งเงินแก๊งปกติหนึ่งแสนแต่ถ้าใครมาช่วยเล่นก็คือไม่ต้องส่ง
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บน
ใช่เพราะผม
แล้วการมาเล่น
พาหนะ
ผมที่
อ่ะมีของ
ของตัวเอง
ผมมาที่
support ให้
ด้วยค่ะ
เออที่ผมจะบอกว่าที่ผมเลือกเล่นตอนเอ่อช่วงบ่ายๆอ่ะ ผมมองว่า หลายๆคนอ่ะที่เขาไม่ค่อยอยากเข้าแบบเข้าเมืองอ่ะผมมองว่าช่วงบ่ายมันเปื่อยจริงอ่ะผมผมอันนี้ผมผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วยมันเปื่อยจริงแต่ผมมองว่าถ้าเราทำอันเนี้ย ถ้าผมเอาถ้าผมเรามาทำอันนี้กันอ่ะช่วงบ่ายๆอ่ะมันก็จะไม่เปื่อยพี่มันจะได้มีอะไรทำกันเยอะพี่เข้าใจปะ เออคนที่ผมมองถึงคนที่เขา stream ด้วยไงอย่างเช่นแบบพวกคนอื่นๆเนี่ยที่เขา stream มาช่วงบ่ายๆอ่ะ ฉะนั้นผมอยากให้แบบเราช่วยๆกันหน่อยอ่ะพี่ อยากให้ช่วยๆกันเรื่องนี้หน่อย ส่วนมีใครมีใครมีใครแบบอยากจะพูดอะไรกับผมสักหน่อยไหมพี่แบบมีอะไรอยากค้านไหม
อืมมีใครอยากเสนออะไรเปล่าว่ามาเลย
ผมขอ
คานเลยนะ แต่ว่าไอ้นี่พี่วอลบ้านอะบ้านอะผมแนะนำเลยว่ามา
อ่ะว่าไง
standby สักทุ่มหนึ่งอะรวมคน standby บ้านอะก็ดี
มันต้องมา
หมาย
เพราะว่า
มันต้องมามันต้องมามันเป็นวันศุกร์แล้ว
หมายถึงว่าแบบ เข้า เข้าเซิร์ฟวอลบ้านอะยังไงก็ต้องแบบครบอยู่แล้วอะทางนั้น
อืม
ใช่
มันต้องมาเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อวอลบ้านนะ
ใช่แต่แต่ว่าแบบอยากอยากให้แบบ standby ตัวเองไว้หน่อยเพราะว่าวอลบ้านอะผมบอกเลยว่าเวลามันไม่ตายตัวบางทีมันจะช้ามันก็เร็ว
ผมอยากให้ช่วยๆกันหน่อยนะครับพี่เพราะว่าถ้าเราเหนื่อยก็เหนื่อยให้เป็นเหนื่อยทีเดียวไปเลยพี่ผมไม่อยากให้เราแบบมาเหนื่อยกันหลายรอบอ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยแม่งไปเลยทีเดียวผมไม่แบบ
อันเนี้ย
อยากให้เราแบบกลับไปอยู่ที่เดิมไวๆแล้วผมไม่อยากแบบให้พวกเรามาเป็นรูปแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ทุกคนเข้าทุกวันนี้อ่ะผมมองง่ายๆเลยทุกคนเข้ามาก็ฟาร์มแต่ของตัวเองถูกไหม ถูกไหมดาวิน
ใช่
แบบฟาร์มแต่ของตัวเองเปื่อยๆอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเอาเหงามันไม่ได้มีอะไรกับแก๊งเลย แล้วเมื่อวานผมก็ไปเสนอนายกกับพี่ก๊อตมากับพี่อ๋อยมาก็แบบอยากให้แบบมีอะไรเกี่ยวกับแก๊งมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอะไรนู่นนี่นั่นมาเขาก็เพิ่มเข้ามาให้ ใช่พี่ยังไงก็ผมอาจจะเริ่มหลังเอเลสนะพี่หลังเอเลสแต่ผมเดี๋ยววันนี้ผมไปคุยกับเอเลสก่อนว่าเอเลสมันจะเอายังไง โอเคไหมพี่
อืม
เดี๋ยวไปคุยกับเอเลสก่อนว่าเอเลสมันจะเอายังไง
โอเค รับทราบรู้เรื่อง
โอเคครับโอเคไหมครับ
มีใครเสนออะไรเพิ่มเติมไหมจริงๆพูดพูดได้เลยธนาคารเราพูดได้เลยถ้ามีใครอยากเสนออะ
เพราะผมผม
อ่าแล้วเดี๋ยว
ธนาคาร
ธนาคารกำหนดการยังไม่ออก
อีกนิดนึงก็คือสำหรับคน
เออ
มาชัวร์
ที่มาเล่นหรือว่ามาทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเงินแก๊งที่มีที่เก็บมานะตอนเนี้ย จะยังพี่ว่ายังไงมันก็ไม่พอที่จะงานประมูลรถสักเท่าไหร่หรอกจะเอาตรงจุดนั้นอะมาดันอาวุธก่อน ยังไงพวกมึงก็ต้องมีอาวุธที่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก่อน ถึงจะทำอะไรได้อีกเยอะกว่านี้ต่อให้มีรถมาแต่ อาวุธยังกระจอกแบบนี้อยู่กูมองว่ามัน มันยังไม่ได้อะ แล้วถ้าไปโถมรถอย่างเดียวเลย อาวุธมันก็ยังอยู่อยู่แค่นี้กันอยู่ดี
ยังยังไงผมอยากให้ช่วยๆกันหน่อยนะครับยังไงผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญอะ
ฉะนั้น นั่นแหละ
ที่สมเขา spoil มาว่าใครมาเล่นให้เห็นประจำอ่ะ ก็คืออาจจะมีคิวดันอาวุธให้แค่นั้นแหละเมื่อกี้
แล้วก็ใครที่ติดเงินพี่โจโฮอยู่ครับผมอยากให้รีบคืนได้แล้วนะเพราะว่าวันนี้วันที่สามคือไม่ควรมีใครหยุดแล้วนะ ผมว่าควรแก๊งเราควรแบบ ควรเริ่มทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วพี่เราเงียบมานานแล้วอะพี่
เอาเอาเลยเก็บแบบ
แล้วก็เรื่องของ
นะลดลบลดลบ
แล้วไม่เป็นไรพี่แล้วก็เรื่องของนะเรื่องของอะผมไม่อยากให้นึกเสียดายนะพี่เราของมาแล้วก็ทำไว้ใช้อยู่แล้วผมก็ไม่ได้เสียดายนะ อยากทำมาเพื่อเอาไว้ใช้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัวไปเสียดายพี่เนี่ยเล่นธนาคารผมมีของให้ผมมี supply ให้ห้าร้อยยี่สิบกล่องอะ ผมแลกมาทั้งหมดเลยยี่สิบหกเหรียญอะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียดายพี่ ขอได้ถ้าคนที่มาเล่นธนาคารกับผมอะ คนที่เล่นตอนบ่ายเขาจะได้มีอะไรทำกันด้วยผมไม่อยากให้เหงา โอเคไหมพี่ตามเลยนะครับพี่ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ
เออก็ ไม่ขอไอ้จูวอนด้วยนะใครที่ติดหนี้จูวอนอ่ะซื้อรถให้มันด้วยมันทักมาบอก
พี่ไทย
เราควรกลับไปเป็นจักรพรรดิเหมือนเดิมได้แล้วพี่
พี่ไทยมายังพี่ไทย
ตื่นเต้นว่ะเฮีย
ไปเปลี่ยนทรงผมแล้วไปหน้าทีซีไปพอแล้วแค่นี้
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยว ไอ้นี่ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมพิมพ์ใน dark chat ด้วยเข้าวอลด้วยนะพี่ใครที่อยู่ในเมืองอะเข้าวอลกันด้วย
เอ้ย
ไม่ไม่ควรหยุดได้แล้วนะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมี airdrop นี่หว่า
อีกสิบนาที
รอเล่นใน drop ก่อนแล้วพี่ค่อย
รอเล่น airdrop ก็ได้รอเล่น airdrop
หันได้ยินหรอวะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
พรุ่งนี้คือเล่นวอลบ้านไหมครับพี่เธอ
เออ
ต้องเล่น
พรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้เล่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้วอลบ้านนะครับพี่วอลบ้านนะ
เหนื่อยไม่นานเหนื่อยไม่นาน
ผมผมผมเข้าใจนะว่าหลายๆคนหมดไฟกับ fivem เพราะมันไม่มีอะไรทำจริงๆในเมืองอ่ะผมผมเห็นด้วยนะอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ ลองลองลองเปิดใจมาดูอีกสักครั้งหนึ่งพี่ เชื่อผมผมว่าเราถ้าเราร่วมมือกันยังไงมันก็ได้อยู่แล้วอ่ะแบบกลับมาเล่นเหมือนเดิมแบบกลับมามีไฟเหมือนเดิมได้อยู่แล้วพี่ ยังไงผมอยากให้ช่วยๆกันหน่อยครับถ้าอยากให้แก๊งกลับไปเป็นจักรพรรดิเหมือนเดิม
เหมือนแต่ก่อนที่เราเล่นเล่นธนาคารตอนห้าโมง
ถ้ากลับถ้ากลับเอาไงว่าตอนนี้คือเราต้องดิ้นรนแล้วพี่ถ้ากลับไปเป็นจักรพรรดิเมื่อไหร่พี่จะทำตัวชิวๆกันสบายอะไรก็ตามแต่พวกเราเลยพี่ ตามนั้นตามนั้นพี่ตามนั้น
พี่ไทย
เออพี่เธอครับ
ว่าไงนาย
นายมีสอบอาจจะไม่ได้เข้าวอลบ้านนี้เป็นไรไหมครับพี่เธอ
ว่าไหน
เนี่ยที่นายส่งตารางสอบให้ในกลุ่มแล้ว
แล้ว จบมาไหนครับ
จบสิบเอ็ดเลยครับพี่เธอที่นายส่งไปให้เลยใช่
คนเรียนไม่เป็นไรอยู่แล้วพี่
คนเรียนไม่เป็นไรครับคนเรียนไม่เป็นไรคนเรียนไม่เป็นไรอันนี้เรียนแค่เอาแต้มอันนี้แค่เราเล่นแค่เอาแต้มไม่เฉย ไม่เกี่ยงกันอยู่แล้วน้อง
นะครับ
วอบ้านแบบที่ผมบอกอะพี่ให้เรา active แบบตื่นตัวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก็ได้แบบตื่นตื่นอะอย่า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 
ต่อต่อต่อไปนี้ถ้าถ้าถ้าผมพูดอะไรเกินไปผมขอโทษด้วยนะครับพี่ถ้าแบบผมพูดอะไรเกินไปเพราะผมไม่อยากให้แก๊งเราเป็นภาพแบบนี้ครับพี่ ถ้าผมพูดอะไรเกินไปผมขอโทษไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับพี่
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับที่พี่สมเคยบอกไว้ทุกอย่างผม record ไว้ตลอดนะว่าใครอยู่ใครมาอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันมาหน่อยถ้าไม่อยากโดนอะไร แบบว่า บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ค่าปรับ อาจจะมีอะไรอื่นที่คุยกับพี่สมไว้ อาจจะนอกเหนือจากนั้นอะไรอย่างเงี้ย พยายามมากันหน่อยนะ
แล้วก็
จริง
เอ่อหลังจากเอ่อ ต่อไปนี้ผมไม่อยากให้ลากันบ่อยนะไม่อยากให้ลากันบ่อย ผมเข้าใจว่าทุกคนมีงานพี่แต่แบบแก๊งเราต้องไปต่อพี่ถ้าไม่ไหวจริงๆให้บอกกันนะพี่
ระบบทำลายยานพาหนะอัตโนมัติจะทำงาน
ให้บอกกันครับ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
เออเพิ่งลบไปตะกี้ ยังเว้นไม่ถึงห้านาที
เขินไป
ยังไม่สะอาดเลย
เขินอายว่ะ
เอาออกมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเล่น airdrop ก็ได้พี่เราเล่น airdrop ก็ได้มีใครจะเอาเกาะแดงป่ะพี่ขึ้นมาเอาบนบ้านก็ได้มา
เนี่ย
เอานะครับ